ทำไมไม่ออกมาเล่นด้วยกันน่าเราต้องเป็นเพื่อนที่ดีดีต่อกันอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรจ้า Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยถ้ำใครเอ่ย วันนี้นะคะพิงจะรีวิวทั้งนิทานแล้วก็สมุดกิจกรรมเล่มนี้ด้วยค่ะ นิทานเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งค่ะ ที่มันอยู่ในถ้ำตลอดเวลาไม่ยอมออกมาเลย หมาป่าก็พยายามหลอกล่อให้สัตว์ตัวนี้ออกมา เพื่อที่จะได้มาเป็นเพื่อน หรือว่าเพื่อที่มันจะได้กินสัตว์ตัวนี้ เราจะต้องไปดูกันนะคะว่าหมาป่าจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ถ้ำนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้อยตัวหนึ่ง สัตว์ที่ไม่เคยออกจากถ้ำของเขา เพราะเจ้าหมาป่าตัวนี้แหละ ทำไมไม่ออกมาเล่นด้วยกันน่าเราต้องเป็นเพื่อนที่ดีดีต่อกันอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรจ้า ขอบคุณนะ สัตว์น้อยตอบ ฉันมีเพื่อน2ตัวแล้วล่ะ สัตว์น้อยก็อยู่ในถ้ำต่อไป ถึงแม้ว่าจะเป็นหิมะนะคะ เจ้าสัตว์น้อยก็ไม่ออกมา ไม่เป็นไรจ้า ขอบคุณนะ มีแต่สัตว์ขี้เบื่อเท่านั้นแหละที่รู้สึกเบื่อ สัตว์น้อยก็อยู่ในถ้ำต่อไป หมาป่าไม่ยอมไปไหนเลย ไม่ยอมหลับด้วย แต่สัตว์น้อยก็ไม่ยอมออกมา ไม่อยากปีนต้นไม้ เล่นบอล เก็บดอกไม้ แล้วก็ไม่อยากให้อาหารนกด้วยค่ะ ทำไมไม่ออกมาเล่นด้วยกัน ฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว เจ้าหมาป่าบอกว่า เออ ฉันหมายถึงเธอต้องหิวแน่ๆเลยเนาะ อาจารย์สัตว์น้อยสูดกลิ่นนะคะ พอพูดถึงเรื่องหิว สัตว์น้อยก็เลยหิวขึ้นมา แล้วเจ้าหมาป่าก็เอาโดนัทมาล่อค่ะ สัตว์น้อยถามว่ามีเกล็ดน้ำตาลสีรุ้งโรยหน้าด้วยหรือเปล่า แน่นอนมีจ้า สัตว์น้อยก็เลยเหยียดแขนขา ออกมาแล้วค่ะ ฉันชอบกินโดนัทมาก แต่ก็ยังรู้สึกหิวนิดหน่อย ทำไมไม่ออกมาเล่นด้วยกันล่ะ เราต้องเป็นเพื่อนที่ดีๆต่อกันอย่างแน่นอน จบแล้วล่ะค่ะ สมุดกิจกรรมคุณหมีน่ารักมากเลย ให้จับคู่เงานะคะหน้านี้ แล้วก็หน้านี้ก็มาเล่นกันเถอะ จ๊ะเอ๋สัตว์น้อยผู้น่ารักออกจากถ้ำแล้ว มาเล่นด้วยกัน มีโดนัทให้กินด้วย เป็นทำการ์ดน่ารักมากเลยนะคะ คือตอนแรกถ้าพับอยู่การ์ดก็จะเห็นเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าพอเปิดการ์ดออกมาก็จะได้หมีตัวใหญ่เลยโดนัทหน้าหม่ำ มีวิธีการทำและส่วนผสมของโดนัทหน้าหม่ำด้วยค่ะ ออมสินออมคำนะคะ ถ้ำ cave น่าเบื่อ boring หิว hungry ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวสุดน่ารักของสัตว์ถ้ำตัวนี้มากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ